เคยรู้สึกไหมคะว่าหัวใจตัวเองเต้นแปลกๆ ตอนกลางดึก ทั้งที่ก็ไม่ได้ทำอะไรเลย หรือว่ารู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆ มาทับที่หน้าอก ตอนที่ deadline งานหลาย ๆ อย่างมันวิ่งเข้ามาพร้อมกัน ชีวิตช่วงเนี้ยของหลายคนมันเหมือนกำลังแบกทุกอย่างไว้จริง ๆ เลยเนาะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องครอบครัว ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ไหนจะดูแลคุณพ่อคุณแม่ ทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาจนแบบแทบไม่มีเวลาเป็นของตัวเองเลย นี่แหละค่ะ ชีวิตของคนวัยที่เรียกว่าวัยเดอะแบก และรู้ไหมคะว่าท่ามกลางภาระทั้งหมดนี้เนี่ย มีภัยเงียบตัวหนึ่งกำลังคืบคลานเข้ามา มันคือโรคหัวใจและหลอดเลือดค่ะ เป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของคนไทยเลย น่าตกใจคือมันฆ่าชีวิตคนไทยเฉลี่ยชั่วโมงละ หก คน
ชั่วโมงละ หก คน ตัวเลขนี้ฟังดูน่ากลัวมากนะครับ แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นรอบตัวเราเลย วันนี้เราจะไม่ได้มาแบบอ่านข้อมูลทางการแพทย์ที่น่าเบื่อให้ฟังนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกกันเลยว่าภัยเงียบนี้ มันใกล้ตัวคนวัยทำงานอย่างพวกเรากว่าที่คิดแค่ไหน เรามีข้อมูลที่น่าสนใจหลายชุดอยู่ในมือเลย ตั้งแต่แนวทางประเมินความเสี่ยงฉบับทางการของกรมควบคุมโรค ที่ทำเพื่อคนไทยโดยเฉพาะ มีคำแนะนำเรื่องอาหารแบบละเอียดมากๆ จากโรงพยาบาลศิริราช ไปจนถึงข้อมูลที่อธิบายให้เห็นภาพเลยว่า จริง ๆ แล้วในร่างกายเราเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ใช่เลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้คือการกลั่นข้อมูลที่ซับซ้อนพวกนี้ให้กลายเป็นเรื่องที่เข้าใจง่าย ๆ แล้วก็นำไปใช้ได้จริง เราจะมาดูกันว่าอะไรคือปัจจัยเสี่ยงจริง ๆ ที่มันซ่อนอยู่ในไลฟ์สไตล์ของคนเมือง แล้วเราจะมีวิธีป้องกันตัวเองได้ยังไงบ้าง ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป
มาเริ่มกันที่จุดที่น่าสนใจที่สุดก่อนเลยครับ คือภาพจำของคนส่วนใหญ่ที่ว่าโรคหัวใจเป็นเรื่องของคนสูงอายุ
ใช่ค่ะ คิดแบบนั้นตลอดเลย
แต่ข้อมูลที่เรามีอยู่ตอนนี้มันชี้ไปในทางตรงกันข้ามเลยครับ คือคนในวัยทำงานอายุ ยี่สิบห้าถึงสี่สิบห้า ปีเนี่ยกำลังกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงกลุ่มใหม่ที่น่าเป็นห่วงขึ้นเรื่อยๆ
ประเด็นนี้น่าคิดมากเลยนะคะ เพราะวัยนี้คือวัยที่ควรจะแข็งแรงที่สุด แต่ทำไมกลับกลายเป็นกลุ่มเสี่ยงไปได้ มันเป็นเพราะชีวิตที่เร่งรีบ การแข่งขันสูง ที่เราเรียกกันว่าวัยเดอะแบกนี้เองหรือเปล่าคะ ที่เป็นตัวการสำคัญ
ถูกต้องเลยครับ สิ่งที่น่ากลัวคือปัจจัยเสี่ยงของวัยเดอะแบกมันไม่ได้ทำงานแยกกันนะ แต่มันทำงานร่วมกันเป็นทีมเวิร์กเลย ลองนึกภาพตามนะครับ ความเครียดสูงจากภาระงาน ความรับผิดชอบ มันไปกระตุ้นฮอร์โมนคอร์ติซอลที่ทำให้หัวใจทำงานหนักขึ้น ความดันโลหิตก็สูงขึ้น
อือหือ
พอเราเครียดเราก็นอนไม่พอ พอเรานอนน้อย ร่างกายก็จะเรียกร้องหาพลังงานเร่งด่วน
ของหวาน ของทอด
ใช่ครับ ก็คือของหวานและอาหารไขมันสูงนั่นเอง
พอเราเหนื่อยจากงานเราก็อยากกินของอร่อยๆ ทอดๆ มันๆ เพื่อให้รู้สึกดีขึ้น แล้วพอเลิกงานดึกๆ ก็หมดแรงจะไปออกกำลังกายแล้ว ได้แต่นั่งดูซีรีส์หน้าจอคอมพิวเตอร์หรือมือถือต่อ บางคนก็อาจจะหาทางออกด้วยการไปสังสรรค์ ดื่มแอลกอฮอล์หรือสูบบุหรี่เพื่อคลายเครียด ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้มันคือการทำร้ายหลอดเลือดโดยตรงเลย
นั่นคือวงจรอุบาทที่ค่อยๆ ปิดทางรอดของหลอดเลือดเราทีละนิดครับ แต่ถ้าจะให้มองภาพรวมทางการแพทย์จริง ๆ ปัจจัยเสี่ยงหลักๆ จะถูกแบ่งออกเป็น สอง กลุ่มใหญ่ ๆ กลุ่มแรกคือปัจจัยที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ อย่างเช่น อายุที่มากขึ้น โดยเฉพาะหลังอายุ สี่สิบห้า ปี ความเสี่ยงจะเพิ่มขึ้นเกือบ สาม เท่าในทุกๆ สิบ ปี เพศ ซึ่งผู้ชายจะมีความเสี่ยงสูงกว่าผู้หญิงในช่วงก่อนวัยหมดประจำเดือน และสุดท้ายคือประวัติครอบครัวครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสายตรงเคยเป็นโรคหัวใจ เราก็จะมีความเสี่ยงสูงขึ้นตามไปด้วย
ทั้งอายุ เพศ ประวัติครอบครัว เหมือนเราทำอะไรกับมันไม่ได้เลย ต้องยอมรับชะตากรรมอย่างเดียวเลยเหรอคะ หรือว่ามันมีอีกด้านของเรื่องนี้ที่เราพอจะมีความหวังได้บ้าง
มีแน่นอนครับ และนี่คือข่าวดีที่สุดของเรื่องนี้เลย คือปัจจัยกลุ่มที่ สอง ซึ่งเป็นปัจจัยที่เราจัดการและควบคุมได้ และที่สำคัญคือปัจจัยกลุ่มนี้เป็นสาเหตุของโรคถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราสามารถป้องกันได้ครับ
โห เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอคะ
ใช่ครับ ซึ่งประกอบไปด้วย ความดันโลหิตสูงที่เป็นสาเหตุการเสียชีวิตจากโรคหัวใจและหลอดเลือดถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ การสูบบุหรี่อีก เก้าเปอร์เซ็นต์โรคเบาหวาน หกเปอร์เซ็นต์ภาวะไขมันในเลือดสูง ภาวะอ้วน โดยเฉพาะอ้วนลงพุงที่เราวัดง่ายๆได้จากเส้นรอบเอวที่ไม่ควรเกินส่วนสูงของเราหารด้วย สอง
อ๋อ
แล้วก็การไม่ออกกำลังกาย และการดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไปครับ
พอฟังแบบนี้แล้วค่อยใจชื้นขึ้นมาหน่อยว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์อยู่ในมือเราเอง พอฟังเรื่องปัจจัยเสี่ยงแล้วมีคำถามหนึ่งที่คาใจมาตลอดเลยค่ะ เราเชื่อว่าหลายคนก็คงสงสัยเหมือนกัน คือเราจะได้ยินคำว่าโรคหลอดเลือดหัวใจกับภาวะหัวใจขาดเลือดสลับไปสลับมาตลอด ตกลงแล้วมันคืออย่างเดียวกันที่เรียกคนละชื่อ หรือมันเป็นคนละเรื่องกันเลยคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ เพราะสองคำนี้เกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิด แต่ไม่ใช่สิ่งเดียวกันเลย ข้อมูลจากโรงพยาบาลลาดพร้าว อธิบายเรื่องนี้ไว้เห็นภาพมากครับ ให้เรานึกถึงท่อประปาในบ้าน
ท่อประปาเหรอคะ
ใช่ครับ ท่อที่ทำหน้าที่ส่งน้ำไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ท่อประปานี้ก็เปรียบเหมือนหลอดเลือดโคโรนารีที่ส่งเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจของเรา โรคหลอดเลือดหัวใจหรือ coronary artery disease ก็คือกระบวนการที่ท่อของเราเริ่มมีปัญหาครับ มันคือการที่ผนังด้านในของท่อ ค่อยๆ มีคราบไขมัน ตะกรัน มาเกาะพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ เหมือนสนิม หรือหินปูนในท่อประปาทำให้รูของท่อมันค่อยๆ ตีบและแคบลง
อ๋อ
นี่คือโรคเรื้อรังที่ค่อยๆ เกิดขึ้น และเป็นต้นเหตุของปัญหาทั้งหมดครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือโรคคือตัวกระบวนการที่ค่อยๆ เกิดขึ้นในท่อ เหมือนท่อประปาบ้านเราที่ใช้ไปนานๆ แล้วมีตะกรันเกาะไปเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ แล้วแบบนี้ภาวะหัวใจขาดเลือดคืออะไรคะ คือตอนที่ท่อมันตันแล้วเหรอ
เกือบถูกครับ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือ myocardial ischemia คือผลลัพธ์ หรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อท่อนั้นตีบมากจนน้ำ หรือในที่นี้ก็คือเลือดและออกซิเจน ไหลผ่านไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ไม่เพียงพอ
อ๋อ
มันคืออาการที่เกิดขึ้นณเวลานั้น ซึ่งอาจจะเป็นแค่ชั่วคราวก็ได้ เช่น เวลาเราออกกำลังกายหนักๆ แล้วรู้สึกเจ็บหน้าอก แต่พอหยุดพักแล้วก็หาย
ค่ะ
เพราะตอนนั้นหัวใจต้องการเลือดเยอะ แต่ท่อที่ตีบส่งไปให้ไม่ทัน หรือในกรณีที่รุนแรงที่สุด คือมีลิ่มเลือดไปอุดตันท่อที่ตีบอยู่แล้วอย่างเฉียบพลัน นั่นคือภาวะหัวใจวาย หรือ heart attack ซึ่งเป็นภาวะฉุกเฉินที่อันตรายถึงชีวิตครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะ เหมือนโรคคือสนิมในท่อ แต่ภาวะขาดเลือดคือตอนที่น้ำไหลอ่อนหรือน้ำไม่ไหลเลยพอเกิดภาวะขาดเลือดแล้ว สัญญาณเตือนอะไรบ้างคะที่เราต้องรีบสังเกตและไม่ควรปล่อยผ่านเด็ดขาด บางทีอาการมันก็ดูคล้ายๆ กับความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนัก มันจะแยกกันได้อย่างไรคะ
นั่นเป็นประเด็นที่สำคัญมากครับ สัญญาณที่คลาสสิกที่สุดคือ อาการเจ็บหรือแน่นหน้าอก โดยเฉพาะตรงกลางหรือค่อนไปทางซ้าย ลักษณะจะเหมือนมีอะไรหนักๆมาทับหรือบีบรัด ไม่ใช่เจ็บจี๊ดๆนะครับ และมักจะนานเกิน ห้า นาที
อืม
บางครั้งอาจจะมีอาการปวดร้าวไปที่แขนซ้าย คอหรือกรามร่วมด้วยได้ แต่ในบางคนโดยเฉพาะผู้หญิงหรือผู้ป่วยเบาหวาน อาจไม่มีอาการเจ็บหน้าอกชัดเจน แต่จะมาด้วยอาการอื่นแทน
เช่นอะไรบ้างคะ
เช่น หายใจหอบเหนื่อยง่ายผิดปกติ ทำอะไรนิดหน่อยก็เหนื่อย หรืออยู่ดีๆ ก็หายใจลำบากเวลานอนราบ มีเหงื่อแตก ตัวเย็น วิงเวียนศีรษะ
นอกจากนี้ก็ยังมีอาการใจสั่น หัวใจเต้นผิดจังหวะ หรือรู้สึกหน้ามืดคล้ายจะเป็นลมได้ด้วยใช่ไหมคะ บางคนก็อาจจะมีอาการบวมที่เท้าหรือข้อเท้า ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสัญญาณว่าหัวใจกำลังส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลืออยู่จริง ๆ ไม่ใช่แค่อาการเหนื่อยจากการทำงานธรรมดา ถ้ามีอาการเหล่านี้เกิดขึ้นเฉียบพลัน ต้องรีบไปโรงพยาบาลให้เร็วที่สุดเลย
ถูกต้องที่สุดครับ เพราะทุกนาทีมีค่ามาก ทีนี้ในเมื่อโรคนี้เป็นภัยเงียบที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นโดยที่เราไม่รู้ แล้วเราจะประเมินความเสี่ยงของตัวเองล่วงหน้าได้อย่างไรบ้าง ก่อนที่มันจะส่งสัญญาณเตือนฉุกเฉินแบบนั้น
นั่นสิคะ ในเมื่อเราไม่อยากรอให้ถึงวันที่ท่อมันจะตัน มีเครื่องมืออะไรที่เราพอจะใช้เช็คสภาพท่อของเราล่วงหน้าได้บ้างไหมคะ
มีเครื่องมือที่น่าสนใจมาก สอง อย่างจากแหล่งข้อมูลของเราครับ อย่างแรกเป็นเครื่องมือที่คนไทยทุกคนควรจะรู้จักไว้เลย คือ Thai ซี วี Risk Score หรือตารางสีประเมินความเสี่ยงของคนไทยครับ
เดี๋ยวนะคะ นี่คือเรามี risk score ที่ทำจากข้อมูลของคนไทยนาน สามสิบ ปีเลยเหรอคะ ไม่ใช่โมเดลจากต่างประเทศที่เอามาปรับใช้ โอ้โห แบบนี้น่าสนใจมาก เพราะมันแปลว่าผลที่ได้น่าจะตรงกับคนแบบเราๆมากขึ้น แล้วเราจะใช้มันยังไงคะ ต้องไปหาหมออย่างเดียวหรือว่าเราประเมินเองคร่าวๆได้
ใช่ครับ นี่คือข้อดีที่สุดของมันเลย มันพัฒนาโดยกรมควบคุมโรค จากการศึกษาติดตามคนไทยจริง ๆ เป็นหมื่นๆคน นานกว่า สามสิบ ปี เพื่อใช้ทำนายโอกาสเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองในอีก สิบ ปีข้างหน้า
อือหือ
เหมาะกับคนทั่วไปอายุ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ปี โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานและความดันโลหิตสูงอยู่แล้ว วิธีใช้ก็ไม่ซับซ้อนครับ เราแค่ต้องรู้ข้อมูลพื้นฐานของเรา หก อย่าง คือเพศ อายุ การสูบบุหรี่ การเป็นเบาหวาน ความดันโลหิตตัวบน และระดับคอเลสเตอรอลรวม
อ๋อ ก็คือค่าจากการตรวจสุขภาพประจำปี
ใช่เลยครับ และนำข้อมูลทั้งหมดไปเทียบในตารางสี ซึ่งหาดูได้ง่ายมากในอินเทอร์เน็ตเลยครับ
แล้วผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเป็นสีสีมันบอกอะไรเราบ้างคะ
ผมจะแสดงเป็นแถบสี ห้า ระดับครับ ตั้งแต่สีเขียวคือเสี่ยงต่ำมาก โอกาสเกิดโรคน้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ในอีก สิบ ปีข้างหน้า แล้วก็มีสีเหลือง ส้ม แดง ไปจนถึงสีแดงเข้มที่เรียกว่าเสี่ยงสูงอันตราย คือมีโอกาสเกิดโรคมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์
โห
มันช่วยให้เราเห็นภาพความเสี่ยงของตัวเองเป็นรูปธรรมมากขึ้น และกระตุ้นให้เราต้องเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมอย่างจริงจังครับ
เป็นเครื่องมือที่น่าสนใจและทำได้ง่ายมากเลยค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งล่ะคะ ถ้าสมมติว่าเราอยากจะรู้อะไรที่มันลึกกว่านั้น อยากจะเห็นภาพของหลอดเลือดจริง ๆ เลยมีวิธีไหมคะ
มีครับ อีกวิธีหนึ่งที่เหมือนเป็นทางลัดสำหรับคนวัยเดอะแบกที่อาจจะไม่มีเวลา คือการตรวจหาแคลเซียมหรือหินปูนในหลอดเลือดหัวใจ หรือที่เรียกกันว่า ซี ที Calcium Score ครับ วิธีนี้คือการใช้เครื่องเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์หรือ ซี ที Scan ตรวจดูปริมาณแคลเซียมหรือหินปูนที่เกาะตามผนังหลอดเลือดหัวใจโดยตรงเลย
เหมือนเข้าไปส่องดูตะกรันในท่อของเราเลย
ใช่ครับ ก่อนที่ท่อจะเริ่มตันจนเกิดปัญหาซะอีก
ฟังดูไฮเทคมากเลยล่ะค่ะ แบบนี้ใครที่ควรจะไปตรวจบ้างคะแล้วมันยุ่งยากไหมเจ็บตัวหรือเปล่า
กลุ่มที่แนะนำให้ตรวจคือผู้ที่อายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป หรืออายุน้อยกว่านั้นแต่มีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่าง เช่น มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจตั้งแต่อายุอย่างน้อย มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวาน ความดันสูง ไขมันสูง หรือโรคอ้วน และที่สำคัญคือผู้ที่สูบบุหรี่จัดครับ
ค่ะ
การตรวจนี้ใช้เวลาไม่นานเลยครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ไม่เจ็บตัวและไม่ต้องฉีดสารทึบรังสีด้วย
แล้วคะแนนที่ได้มาบอกอะไรเราได้บ้างคะ
คะแนนจะบ่งบอกปริมาณหินปูนที่สะสมอยู่ครับ ถ้าคะแนนเป็นศูนย์ก็หมายความว่าหลอดเลือดยังสวยอยู่ ยังสะอาดดีสบายใจได้ระดับหนึ่ง
อ๋อ
แต่ถ้าคะแนนเริ่มสูงขึ้น เช่น หนึ่งถึงหนึ่งร้อย คือเริ่มมีหินปูนเกาะเล็กน้อย ต้องเริ่มปรับพฤติกรรมแล้ว แต่ถ้าคะแนนเกิน สี่ร้อย ขึ้นไปนี้ถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากที่จะเกิดหลอดเลือดหัวใจตีบอย่างมีนัยสำคัญในอนาคต แม้ว่าตอนนี้จะยังไม่มีอาการใด ๆ เลยก็ตามครับ
การรู้ตัวล่วงหน้าแบบนี้ทำให้เรากับคุณหมอสามารถวางแผนป้องกันได้ทันท่วงทีเลยนะคะ
ใช่ครับ
พอเรารู้ระดับความเสี่ยงของตัวเองแล้ว ไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตาม ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือการลงมือป้องกัน ซึ่งข้อมูลจากโรงพยาบาลศิริราช ให้คำแนะนำเรื่องอาหารไว้ละเอียดมาก ซึ่งดิฉันว่านี่คือส่วนที่ทำยากที่สุดสำหรับคนเมืองเลยค่ะ
ใช่ครับ เรื่องอาหารเป็นทั้งยาและเป็นทั้งตัวก่อโรคได้เลย เรามาสรุปประเด็นสำคัญสำคัญที่ทำได้จริงกันดีกว่าครับ เริ่มจากข้อแรกที่ท้าทายคนไทยมากที่สุดคือ ลดเค็มครับ
โอ้โห
ต้องพยายามเลี่ยงเครื่องปรุงรสเค็มจัด อย่างน้ำปลา ซีอิ๊วกะปิ ซอสต่างๆ รวมทั้งอาหารแปรรูปอย่างไส้กรอก แฮม อาหารกระป๋อง ของหมักดอง และตัวร้ายใกล้ตัวอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป โดยเฉพาะโซเดียมที่ซ่อนอยู่ในผงปรุงรสและน้ำซุปครับ
เรื่องรสเค็มนี่น่าจะยากสุดสำหรับคนไทยเลยนะคะ เพราะอาหารอร่อยๆของเราส่วนใหญ่ก็รสจัดทั้งนั้นเลย มีเทคนิคไหมคะว่าจะเริ่มลดยังไงโดยที่ชีวิตไม่จืดชืดเกินไป
เทคนิคง่ายๆ คือ เริ่มจากชิมก่อนปรุงครับ หลายคนปรุงรสตามความเคยชิน ลองชิมรสชาติดั้งเดิมของอาหารก่อน
จริงด้วยค่ะ
อีกวิธีคือใช้สมุนไพรหรือเครื่องเทศอื่น ๆ เพื่อเพิ่มรสชาติแทน เช่นพริก มะนาว หอม กระเทียม หรือเวลาทานก๋วยเตี๋ยวก็อาจจะทานแต่น้ำซุปครึ่งถ้วย หรือเลือกทานแบบแห้งไปเลย ก็จะช่วยลดโซเดียมลงไปได้เยอะครับ
น่าสนใจค่ะ ข้อต่อมาที่ได้ยินบ่อยๆ คือเรื่องไขมัน ที่ว่าต้องเลี่ยงไขมันตัวร้าย แต่เลือกไขมันดี มันคืออะไรบ้างคะ
ไขมันตัวร้ายที่ต้องเลี่ยงเลยคือไขมันทรานส์ที่พบในพวกเบเกอรี่ มาการีน ครีมเทียม หรือของทอดที่ใช้น้ำมันซ้ำๆ
ค่ะ
เพราะมันเพิ่มไขมันเลวหรือ แอล ดี แอล และลดไขมันดีหรือ เอช ดี แอล โดยตรง รองลงมาคือไขมันอิ่มตัวที่พบมากในไขมันสัตว์ หนังสัตว์ น้ำมันปาล์ม และกะทิ พวกนี้ควรทานในปริมาณที่จำกัด ส่วนไขมันดีที่หัวใจต้องการคือ ไขมันไม่อิ่มตัว ซึ่งพบในน้ำมันพืชต่างๆ เช่น น้ำมันรำข้าว น้ำมันมะกอก น้ำมันถั่วเหลือง รวมถึงในปลาทะเล ถั่วเปลือกแข็ง และอะโวคาโดครับ
ฟังดูเป็นแนวทางที่ดีมากเลยค่ะ แต่ในทางปฏิบัติสำหรับคนทำงานที่แทบไม่มีเวลาทำอาหารเองเลย ต้องพึ่งร้านอาหารตามสั่งหรืออาหารสะดวกซื้อเป็นหลัก มันดูเหมือนเป็นเรื่องในอุดมคติเหมือนกันนะคะ การต้องเลี่ยงอาหารนอกบ้านแทบทั้งหมดนี่ทำได้จริงเหรอคะ
เป็นคำถามที่ตรงประเด็นมากครับ เราไม่ต้องทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรกก็ได้ครับ แต่เริ่มจากการเลือกให้ดีขึ้น
เลือกให้ดีขึ้น
ใช่ครับ เช่น ถ้าต้องสั่งอาหารตามสั่ง แทนที่จะสั่งข้าวขาหมู หรือหมูกรอบผัดพริกเกลือ ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสั่งข้าวกับแกงจืด หรือปลานึ่งซีอิ๊ว หรือถ้าเข้าร้านสะดวกซื้อ แทนที่จะหยิบไส้กรอกหรือข้าวกล่องผัดทอด ก็อาจจะเลือกเป็นอกไก่ ไข่ต้ม หรือสลัดแทน
อ๋อ
การปรับเปลี่ยนเล็กๆ น้อยๆ ในแต่ละมื้อ เมื่อทำสม่ำเสมอ ก็จะสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้ครับ เรื่องโปรตีนก็เช่นกัน เน้นปลา ไก่ไม่ติดหนัง หรือเนื้อหมูส่วนสันใน เลี่ยงเครื่องในและหมูสามชั้น ส่วนไข่แดงทานได้ไม่เกิน สามถึงสี่ ฟองต่อสัปดาห์ครับ
นอกจากการลดเค็มลดมันแล้วก็ยังมีเรื่องเพิ่มกากใยและลดหวานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ควรทานผักให้หลากหลายในทุกมื้อ และทานผลไม้สดที่รสไม่หวานจัดแทนน้ำผลไม้หรือผลไม้แปรรูป เลือกทานข้าวกล้องหรือขนมปังโฮลวีตแทนข้าวขาว จะช่วยชะลอการดูดซึมน้ำตาลและไขมันได้ ส่วนเรื่องหวานต้องพยายามเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลทุกชนิดให้ได้มากที่สุดครับ เพราะน้ำตาลที่สูงในเลือดจะไปทำลายผนังหลอดเลือดโดยตรงทำให้เกิดการอักเสบและเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้น
แล้วสำหรับข้อกาแฟล่ะคะ ยังดื่มได้อยู่ไหม
ดื่มได้ครับ แต่แนะนำไม่เกิน หนึ่งถึงสอง แก้วต่อวัน และที่สำคัญที่สุดคือ ควรเป็นกาแฟดำที่ไม่เติมน้ำตาล นมข้นหรือครีมเทียมครับ
อ๋อ เพราะตัวอันตรายคือน้ำตาลกับไขมันนี่เอง
ใช่เลยครับ คาเฟอีนในปริมาณที่มากเกินไป อาจกระตุ้นให้หัวใจเต้นเร็วและความดันโลหิตสูงขึ้นได้ชั่วคราว แต่ตัวที่อันตรายกว่าคือน้ำตาลและไขมันที่เราเติมเข้าไปครับ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องอาหาร แต่การปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ด้านอื่นๆ ก็คงสำคัญไม่แพ้กัน
แน่นอนครับ ต้องทำควบคู่กันไป ทั้งการออกกำลังกายแบบแอโรบิกส์อย่างสม่ำเสมอ อย่างน้อย สามสิบ นาที สามถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์ การงดสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด และจำกัดการดื่มแอลกอฮอล์ และอีกเรื่องที่ถูกพูดถึงน้อยแต่สำคัญมากสำหรับวัยเดอะแบกคือการจัดการความเครียดครับ ต้องหาเวลาให้ตัวเองได้พักผ่อน และทำกิจกรรมที่ชอบจริง ๆ และสุดท้ายคือการตรวจสุขภาพประจำปี เพื่อคอยติดตามค่าความดัน น้ำตาลและไขมันในเลือดของเราอยู่เสมอครับ
จากการเจาะลึกข้อมูลทั้งหมดวันนี้ จะเห็นได้ว่าโรคหัวใจและหลอดเลือดเป็นเรื่องใหญ่และน่ากลัวก็จริง แต่มันก็เป็นเรื่องที่เราป้องกันได้ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์หากเราเข้าใจและลงมือทำ มันไม่ใช่เรื่องของผู้สูงอายุอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของคนวัยเดอะแบกอย่างพวกเรานี่แหละที่ต้องใส่ใจเป็นพิเศษ เรามีเครื่องมือดีๆ อย่าง Thai ซี วี Risk Score ไว้ประเมินความเสี่ยง และมีแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจน ทั้งการเลือกกิน การออกกำลังกาย และการจัดการชีวิต
ใช่ครับ ข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราคุยกันวันนี้ เน้นไปที่ปัจจัยทางกายภาพอย่างอาหารการกิน และการออกกำลังกาย แต่มีประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ฉุกคิด โดยเฉพาะสำหรับคนวัยทำงานที่กำลังเผชิญกับความกดดันรอบด้าน แหล่งข้อมูลหนึ่งได้ย้ำถึงเรื่องความเครียด ซึ่งเป็นสิ่งที่จับต้องได้ยากกว่าคอเลสเตอรอล เลยอยากชวนให้ลองคิดตามว่า ในโลกที่หมุนเร็วขนาดนี้ การจัดการสุขภาพใจ อาจมีความสำคัญต่อสุขภาพหัวใจไม่แพ้การจัดการระดับคอเลสเตอรอลเลยหรือไม่ ความเครียดสะสมในแต่ละวันของเรา อาจกำลังค่อยๆ เปลี่ยนแปลงอนาคตของหลอดเลือดและหัวใจเราอยู่ โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวเลยก็เป็นได้ครับ